คุณผู้ชมคะการต่อสู้กับโควิด -19 ในช่วงแรกๆที่ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศจีนก็ได้เห็นการใช้มาตรการอย่างเด็ดขาดและอาจจะเกิดคำถามว่าหรือรูปแบบการปกครองแบบผู้นำมีอำนาจแบบรวมศูนย์จะดีกว่าการแก้ปัญหาด้วยระบอบประชาธิปไตยหรือไม่คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะควรจะต้องมองจีนเป็นลักษณะเป็นต้นแบบไหมคะเพื่อแก้ปัญหากับโรคระบาดขนาดนี้นะคะ
ครับตรงนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเริ่มได้ยินเสียงนะครับว่าถ้าประเทศนะครับ ไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยแต่ผู้นำมีอำนาจสั่งการได้เด็ดขาดจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้วันนี้จึงอยากเอาเรื่องนี้มาถกพิจารณากันดูครับ
ค่ะคงจะต้องไปดูที่จีนก่อนซึ่งด้านหนึ่งก็มีคนคล้ายๆกับบอกว่าน่าจะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง
ครับมีคนชื่นชมอยู่พอสมควรนะครับว่าจีนสามารถควบคุมโควิด -19 ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดเมืองห้ามเดินทางเข้าออกนะครับตลอดจนความสามารถของรัฐบาลจีนในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเช่นสามารถสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่ได้ในเวลา 10 วันซึ่งกล่าวกันว่าไม่มีประเทศประชาธิปไตยประเทศไหนสามารถทำแบบนี้ได้ภาพเช่นนี้ครับทำให้เกิดความรู้สึกว่าหรือในภาวะแบบนี้ไม่ต้องเป็นประชาธิปไตยก็ได้ครับ
แต่บทเรียนในอดีตก็น่าจะบอกได้นะคะว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยรับมือกับโรคระบาดอย่างไรนะคะอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าเกิดดูข้อมูลจากประวัติศาสตร์นะครับดูการเกิดโรคระบาดที่ทำให้เกิดคนเสียชีวิตกันเยอะนะครับในช่วง 40 ปีระหว่างปี 1960 ถึงปี 2000 นะครับเราจะพบข้อมูลที่น่าสนใจครับว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับจะมีคนเสียชีวิต น้อยกว่าประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูกรณีของประเทศจีนประเทศที่มีรายได้เท่ากับประเทศจีนหรือประเทศจีนเองถ้าเป็นประชาธิปไตยคนที่จะเสียชีวิตจะยิ่งน้อยกว่านี้ครับปัจจุบันนะครับประเทศจีนถือว่าเก่งในมุมที่ว่าไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแต่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีเพราะรัฐจีนมีขีดความสามารถสูงเพราะฉะนั้นคนจึงอาจจะสับสนกันระหว่างความเป็นประชาธิปไตยกับขีดความสามารถของรัฐรัฐจีนนั้นไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแต่เป็นรัฐที่มีขีดความสามารถสูงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเอาอย่างจีนต้องไปเอาอย่างในเรื่องของการมีขีดความสามารถของรัฐที่สูงไม่ใช่เอาอย่างที่จีนไม่เป็นประชาธิปไตยครับถึงแม้ว่าในด้านหนึ่งนะครับจะดูเหมือนกับว่าจีนสามารถแก้ไขปัญหาโรคโควิดนะครับได้ดีนะครับแต่มันมีอะไรซ่อนอยู่หลายอย่างครับเช่นจริงๆแล้วเป็นที่ทราบกันนะครับว่ารัฐบาลจีนรู้เรื่องโรคระบาด ครั้งนี้นะครับมาก่อนที่แถลงต่อประชาชนนานถึง2 สัปดาห์ซึ่งแปลว่ามีการปกปิดข้อมูลนะครับจนกระทั่งเห็นว่าปิดไม่ไหวแล้วจึงต้องแถลงออกมาซึ่งเป็นเรื่องทำได้ยากกว่าในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยเพราะข้อมูลมันจะไหลเวียนได้ดีกว่านะครับและก็จะเกิดปรากฏการณ์หลายๆครั้งนะครับที่เห็นเลยนะครับว่าข้าราชการจีนพยายามป้อยอนะครับเอาใจผู้นำนะครับเช่นเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ไปเยือนเมืองอู่ฮั่นนะครับก็พยายามจะคล้ายๆกับประกาศว่าเป็นผลงานที่สำคัญที่รัฐบาลสามารถจัดการได้แต่ถ้าติดตามข่าวดูก็จะพบว่าประชาชนโกรธแค้นเพราะว่าไม่ใช่เวลามาเฉลิมฉลองผู้นำกันเป็นเวลาที่ยังต้องเร่งแก้ไขปัญหาอยู่ในระบบการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับลักษณะการป้อยอผู้นำนั้นก็จะมีค่อนข้างเยอะแล้วตัวอย่างชัดที่สุดก็คือตัวอย่างที่มีคุณหมอนะครับที่แฉออกมาว่าเกิดโรคระบาดแล้วก็เกิดความโกรธแค้นนะครับที่คุณหมอนี้ต้องเสียชีวิตไปเพราะการไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างเต็มที่ครับมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับและได้รับการศึกษาเยอะในทางวิชาการคือการเกิดทุพพิกภัยหรือการอดอยากอาหารครั้งใหญ่และทำให้เกิดคนเสียชีวิตครับเช่นมีการศึกษาการเกิดทุพพิกภัยในเบงกอลนะครับในอินเดียในปี 1943 ครั้งนั้นเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เพราะมีคนอดตายถึง3ล้านคนครับ ซึ่งการศึกษาในตอนนั้นนะครับก็พบว่าการอดอยากครั้งใหญ่นั้นไม่ได้เกิดจากอาหารไม่พอเพราะตอนนั้นอินเดียยังมีอาหารเหลือพอด้วยซ้ำแต่เกิดจากความเหลื่อมล้ำที่สูงมากในสังคมทำให้คนจนนะครับไม่มีเงินไปซื้ออาหารในขณะที่อาหารราคาแพงและรัฐของอินเดียตอนนั้นซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้นี่คือสาเหตุของการอดตายครั้งใหญ่ในครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องการขาดแคลนอาหารครับ
ค่ะนักคิดของอินเดียเองก็มีแนวคิดออกมาย้ำว่าประชาธิปไตยเนี่ยสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับงานการศึกษาของอมตยเซนนะครับซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับในปี 1998 งานชิ้นหนึ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากก็คือการศึกษาเรื่องทุพพิกภัยในรัฐเบงกอลครั้งนี้แหละครับซึ่งการศึกษาของเซนทำให้เขามีข้อสรุปว่าจะไม่เกิดทุพพิกภัยในประเทศที่ประชาธิปไตยทำงานดีตอนนั้นอินเดียยังไม่เป็นประชาธิปไตยจึงเกิดการอดอยากแล้วก็ล้มตายกันครั้งใหญ่แต่เมื่ออินเดียเป็นประชาธิปไตยแล้วนะครับเมื่อได้รับเอกราชแล้วก็จะพบว่าอินเดียไม่เกิดการล้มตายครั้งใหญ่จากการขาดแคลนอาหาร แม้จะมีการอดอยากคนล้มตายบ้างแต่ไม่ใช่เป็นหลักล้านแบบนั้นนะครับและแม้จะมีบางประเทศในแอฟริกาซึ่งเริ่มเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยแต่ยังเกิดการอดอยากครั้งใหญ่อยู่ส่วนใหญ่เป็นเพราะว่ารัฐของประเทศเหล่านั้นไม่มีขีดความสามารถพอเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากทั้งเรื่องโรคระบาดจากทั้งเรื่องการอดอยากครั้งใหญ่หรือทุพพิกภัยข้อสรุปคือ2อย่าง 1 ต้องเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยข้อมูลไหลเวียนได้ดีนะครับเกิดเหตุเดือดร้อนรัฐจะต้องมีแรงจูงใจในการไปแก้ปัญหาให้ประชาชนและเมื่อมีแรงจูงใจไปแก้ปัญหาประชาชนแล้วรัฐจะต้องมีขีดความสามารถด้วยครับถ้ามีทั้งแรงจูงใจไปแก้ปัญหาเพราะเป็นประชาธิปไตยกับมีความสามารถ เหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมต่างๆจะหลีกเลี่ยงได้ครับ
เมื่อกำลังเจอวิกฤตพร้อมกันทั่วโลกก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการจุดประกายว่าจะต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพผ่านความเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับต้องสร้างประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพนะครับไม่ใช่ทิ้งประชาธิปไตยไปในเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับประชาธิปไตยช่วยให้ไม่ตายหมู่นะครับเพราะประชาธิปไตยทำให้ข้อมูลไหลเวียนนะครับถ้าจะเกิดเหตุการณ์เกิดโรคระบาดในสังคมประชาธิปไตยมีสื่อเสรีจะกระตุ้นให้รัฐบาลต้องมาแก้ปัญหาประชาชนรัฐบาลจะต้องตอบสนองแก้ไขปัญหาได้นะครับที่สำคัญครับต้องช่วยกันสร้างขีดความสามารถของรัฐด้วยทำให้รัฐเป็นประชาธิปไตยในขณะที่มีประสิทธิภาพด้วยครับ
ค่ะโดยภาพรวมก็คือน่าจะเป็นประสิทธิภาพในการทำงานของภาครัฐนะคะเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นนี้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ